Till en svensk FN-analys om Länsförsäkringar. Och en anledning kan
จับพวงมาลัยได้จ้ะพี่น้องเอ้ย
senaste
พวงมาลัยก็ต้องการน้ำดื่มน้ำกินของเขาเนาะ เราต้องเติมน้ำมันจ้า ปั๊มน้ำมันแห่งนี้ก็ดีมากเลยนะคะ มีขนมนมเนย มีกาแฟร้อน กาแฟเย็น อะไรอย่างเงี้ย ให้ได้รับประทาน ให้ได้ซื้อได้หากันจ้ะ ข้างๆ ข้างหลังก็จะมีร้านแฮมเบอร์เกอร์ มีร้านขายกับอาหารอร่อยๆของบ้านนี้นะคะ คนก็มาหาซื้อหารับประทานได้เลยจ้า เราก็จะหยุดเติมน้ำมันตรงปั๊มน้ำมันซะก่อนจ้า ก่อนที่เราจะออกเลาะออกป่วง เติมได้ก็จะออกป่วงจ้า อันนี้มีทั้งไส้กรอก มีทั้งไอศกรีมขายน้ำคงน้ำแข็งมีหมดนะคะเนี่ย ตรงเนี้ย มีถ่านไฟมีอะไรให้ได้ดูได้ซื้อได้หา แล้วเราก็เดินทางได้แล้วจ้า เติมน้ำมันเต็มถัง เติมเต็มถังก็ออกเลาะออกป่วง มีสองตายาย ลมค่ะ วันนี้ก็จะมีลมหน่อย วันนี้จะมีลมนะคะ สาวผู้ไทยวันนี้จะมีลมนิดหน่อย ข้อยก็สิพาไป เว้าไปเด้อจ้า เอ้า หยุดรถทำไม หยุดอะไร อะไรประมาณนี้จ้ะ ไป เต็มถังแล้วค่ะ เต็มถังก็ไปกันเลย เราก็ไปเดินทางกันแบบนี้จ้ะ เห็นไหม น้ำแข็งนี่ยัง หิมะยังไม่ละลายหมดนะคะ ยังเป็นแบบน้ำแข็งเต็มเลยจ้ะพี่น้อง เห็นไหม แต่เป็นน้ำแข็งหมดแล้วนะคะ เดินก็จะเป็นหิมะแข็งแล้วค่ะ ไม่ใช่หิมะปุยนุ่นแล้วตอนนี้ หิมะแข็งแข็งแข็ง ข้อยสิพาเบิ่ง นี่จ้ะ ก็มีโฮเทลนะ เมืองนี้ก็มีโรงแรมเกสต์เฮาส์ให้ได้พักให้ได้ ก็มีบ้านคน มีบ้านคนเป็นหมู่บ้านเลยค่ะเนี่ย เป็นหมู่บ้านจ้ะ หมู่บ้านใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยนะคะ เมืองมึงกับยุงบีนี่ก็บ้านหลังเบ้อเร่อเบ้อเร่อเลย <laughs> คนเริ่มทยอยออกมาอยู่กันเยอะ เขากำลังสร้างตึกสร้างห้องก็เยอะเลยค่ะ แต่ก่อนเนี่ยคนไม่ได้ออกมาเยอะ คนอยู่น้อย แต่ตอนนี้คนเยอะมาก นี่จ้ะ โอ้ย เลาะนี่น้ำแข็งจะเต็มเลยเนี่ย เบิ่งเด้อ ให้ดูน้ำแข็ง เห็นไหม ก็จะพาชมตอนนี้คือจะพาชมถ่ายคลิปตอนที่รถวิ่งนะคะ ก็จะสั่นหัวสั่นหัวคอนนิดนึงนะคะ เพราะว่าถนนมันจะเป็นกระดึกกระดัก เพราะว่าเป็นน้ำแข็งนั่นเองจ้ะ เป็นกระดึกกระดักกระดึกกระดักนะคะ นิดหน่อย น้ำแข็ง มันเป็นน้ำแข็งเลย ให้เบิ่งนะ น้ำแข็งอะนะ เป็นน้ำแข็ง เห็นบ่ น้ำแข็งเต็มเลย กลายเป็นน้ำแข็งหมดแล้ว แต่กว่าจะละลายได้ก็หลายวันนะคะ ดีไม่ดีก็บางวันก็จะฝนตก ฝนตกก็เฉอะแฉะเลยทีเนี้ย ถ้าฝนตก แต่ยังดีถ้าไม่มีฝน แต่ก็กลัวจะหิมะจะลงมาอีกนะ เพราะลมมันเย็นมากเลยวันเนี้ย ลมเมื่อวานเนี้ยไปถ่ายคลิปในป่า ลมไม่ได้มีลมเลยนะ นิ่งสงบ นี่แหละ ถ้านิ่งสงบปุ๊บ วันที่สองมาอะไรก็เกิดขึ้นได้ ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เห็นไหมหิมะยังกองพะเนินเทินทึก หิมะยังกองพะเนินเทินทึกอยู่เลยจ้ะ ลัดเลาะเลี้ยวรถ <laughs> ไปอย่างเงี้ยจ้ะ ก็สองคนตายายก็จะออกตามซอกตามซอยค่ะ เราก็จะถึงถนนใหญ่ เราก็จะออกตามซอกตามซอย ผู้ชายก็ชอบพาเลาะพาให้ได้ชมเนาะ ที่ต่างๆอะไรยังไงประมาณนี้เราก็จะได้จำว่าสถานที่ตรงนี้เป็นอะไร เมืองนี้เป็นอะไร ตรงนี้เป็นอะไร อะไรที่ไหน อะไรประมาณนี้จ้ะ ไปต่อ อาทิตย์นี้ก็จะเป็นวันหยุดของโรงเรียนอีกแล้วมั้งคิดว่าเนาะ ใช่ไหมฮะลิง Skolan slutar skolan
No,
not open school บาเลยนะ
I don't know.
This week อะ คืออ้าวรถขึ้นใหญ่
Sport now.
อ๋อ นักเรียนหยุดแล้วอาทิตย์นี้ สงสัยนักเรียนจะหยุดอีกแล้วล่ะจ้ะ สงสัยนักเรียนก็จะหยุดเรียนแล้วมั้งจะอาทิตย์นี้เด็ก น่าจะใช่เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลแข่งกีฬานั่นเองจ้ะ ประมาณนี้ โอ้ ตรงนี้ไม่มีลม แล้วก็ออกถนนขึ้นไปแบบนี้ แต่วันนี้มันเป็นวันจันทร์ทั้งวันเนาะ ถ้าถนนใหญ่ก็รถจะเยอะหน่อย แต่เราออกมาเวลานี้ก็กี่โมงแล้วเนี่ย เที่ยงแล้วค่ะ เที่ยงกว่าๆ Vad klockan nu? เที่ยงครึ่งจ้ะ ประมาณเที่ยง30-40 นาทีแล้ว เราออกมาเนี่ย วันนี้ไม่มีแดดเลยนะคะ เป็นฟ้ามืดๆ แต่แดดไม่มี เนี่ยช่วงข้างเนี่ยจะให้ดูนะ ให้ดูข้างทาง ก็จะมีการเลี้ยงม้า แถวนี้ แถวทางตอนใต้เขาจะเลี้ยงม้ากันเยอะนะ ยังมีม้าให้ได้เห็น ยังมีม้าให้ได้ชม อยู่เมืองไทยนี่สาวผู้ไทยยังไม่เคยดู ยังไม่เคยเห็นนะ บอกตรงๆว่ายังไม่เคยเห็นสถานที่ที่เขาเลี้ยงม้า เยอะๆนะแม่ที่เมืองไทยใครรู้บ้างบอกสาวผู้ไทยหน่อย ที่เลี้ยงม้าเยอะๆยังไม่เห็นนะ แต่สมัยแต่ก่อนน่ะน่าจะมีเยอะอยู่ แถวบ้านสาวผู้ไทยก็มีม้า สมัยโบราณกาล นี่ บรรยากาศช่วงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ละค่ะ เอาบรรยากาศมาให้ชมในการตอนขับรถเลาะค่ะ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิตาลายแน่เด้อจ้ะ <laughs> ขอโทษขออภัย นี่ตาลาย ตาลายนิดนึงนะคะ ข้อยสิพาเลาะพาปวงเนี่ย ถนนก็จะเป็นห้าวๆ แห้งๆ แบบเนี้ย เดี๋ยวจะลงคลิป เดี๋ยวจะลงละ เพราะว่าคลิปมันยาวละ เนี่ย ถนนวันนี้ก็จะเป็นห้าว เป็นสีขาว เป็นแบบนี้นะคะ ไม่เปียกค่ะ เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็ง ไม่เปียก เพราะมันเป็นน้ำแข็งนั่นเอง ถ้าตรงนี้อะ แต่วันนี้ก็รถจะเยอะนิดนึงแหละ เพราะว่ามันเป็นการวันทำงานของใครหลายๆ คน มันเป็นวันจันทร์เนาะ วันนี้วันจันทร์ทั้งวัน แต่ถ้าวันไหนแดดออกนะพี่น้องเอ้ย วันไหนแดดออกก็จะเห็นกระต่งกระต่ายกวางออกมากินหญ้า แต่วันนี้เงียบกิ๊บจ้ะ มานี้ เนี่ยก็จะมีคนเดิน มีคนเดิน มีทุกเมืองนะ ทุกเมืองก็จะมีแบบว่า ทุกเมืองก็จะมีโบสถ์หลายๆ พื้นที่ โบสถ์หลายๆ พื้นที่ อู้ เขาตัดต้นไม้เห็นไหมจ๊ะ เขาพากันตัดต้นมงต้นไม้ ปีนี้ต้นไม้แปนเอิดเติดแน่เลย <laughs> เขาพากันตัดต้นไม้ สถานที่ต่างๆ โบสถ์ต่างๆ ก็จะแตกต่างกันแต่ละเมืองจะไม่เหมือนกันนะ ก็เหมือนกันที่บ้านเราเนาะ สวยคนละแบบ แตกต่างกันคนละอย่าง นี่จ้ะ ประมาณนี้แล้วจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่ปิคนิคสองคนตายายวันหยุดจ้า ออกเลาะออกปวงจ้ะ เอาบรรยากาศประมาณนี้ค่ะ โอเค
Då brukar de också vara ganska pratglada eftersom man tycker om att prata om sin stil kanske. Men de berättar att de ganska ofta blir stannade och får komplimanger för sin stil. Sen så tror jag kanske att den gemene gubben inte får det. Och det vet